พี่น้อง เฮาเทสมาใกล้สิจอดกันแล้วครับพี่น้องตัดออกครับนี่ ตัดอันชุ่มมันเหลือนี่ครับตัดออก ตัดกาว่าให้มันทับสนพอดีครับตัดออกเลยครับนี่ เอามีดเอากรรไกรยังตัดก็ได้ครับนี่ ปาดปาดทีครับ ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุปูทุกคนครับ มื้อนี้กับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับคลิปวิธีสานตุ้มปลาขาวแบบละเอียดครับพี่น้อง มื้อนี้กับพบพ้อกับผมคือเก่าครับ กับหมอแคนเต๋าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็เป็นคลิป พาพี่น้องสานตุ้มปลาขาวครับหรือว่าสอนสานตุ้มปลาขาวสำหรับมือใหม่ครับหรือว่ามือเก่าอยากเบิ่งเอาไป ปรับปรุงแก้ไขของเจ้าของกะ เบิ่งได้ครับอันนี้บ่ได้ว่ากันเบิ่งแลกเปลี่ยนความรู้กันไปครับพี่น้อง สำหรับผู้เขามาส้มไหม กับพี่น้องเบิ่งบ่ทันแนวใดกับพี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งย้อนหลังเอาครับตั้งแต่คลิปแรกพุ่นละวิธีสานตุ้มปลาขาวแบบละเอียด อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี ยังพี่น้องก็พิมพ์ไปมันสิเด้งขึ้นมาพี่น้องเบิ่งครับ คันผู้นั้นพี่น้องบ่เข้าใจหม่องใดก็ให้ไปเบิ่งย้อนเอาหม่องหันครับผม ก็เฮ็ดให้ถือว่าละเอียด เติบหนึงพุ่นละครับพี่น้องก็บ่แม่นว่าละเอียดธรรมดาละแบบละเอียดตับท้ายก็ สามเที่ยสี่เที่ยก็บ่ได้ก็มีครับหาลังคลิป นี่คลิปนี้ท้ายเที่ยที่สองครับนี่ จักสิได้บ่ได้มื้อนี่ ย่านพี่น้องเบิ่งบ่เข้าใจครับท้ายจนกว่าสิ เปิดเบิ่งแล้วจนเจ้าของว่าพี่น้องสิเข้าใจพุ่นละครับจังเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากคลิปที่แล้วครับ เฮาพาตัดอันนี้ไปแล้วนี่ผู้ใดบ่ทันเบิ่งก็ไปเบิ่งครับนี่ สูตรมันมีครับนี่ตัวนี้ให้เป็นสูตรไปเลยครับนี่บ่ได้ปิดบังบ่ได้แพงครับกับตัดอันนี้ไว้ครับ อันนี้ก็ให้ไปแล้วครับวิธีตัด คลิปนี้ อี พี นี้ อี พี ที่สิบสองครับนี่ เฮาสิพาพี่น้องมาขอบตูครับขอบอันนี้มันครับนี่นี่ นี่ นี่ครับ ขอบตัวนี้ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมครับ ที่ต้องเตรียมเพิ่ม ไม้ยาวสองตัวครับ ความใหญ่ซ้ำไม้ลูกชิ้นครับ นี่ อันผู้ใดผู้หูจักก็ไปซื้อไม้ลูกชิ้นมากินแล้วก็เอามาเหลาเทียบเบิ่งต่อเฮ็ดยาวๆจังซี่ครับนี่ จักป้องกับยามันครับ มันบ่ได้อันเอาตายโตครับมันเอาตามขอบตุ้มครับ ตัวนี้ครับอันที่สองอันแปรๆครับตัวนึงครับนี่ เป็นแปรๆนี่ครับ อันนี้ความยาวเอาตามตุ้มเอาตามขอบตุ้มครับนี่เอาตามพื้นตุ้มนี่ ตูตุ้มเฮานี่ละภาษาตุ้มเพิ่นเอิ้นตูครับ พี่น้องก็วัดเอาประมาณจังซี่ครับให้มันลื่นอันนี้ไปครับถ้ามันเหลือเฮาจังตัดออกพี่น้อง ประมาณสามปองสี่ปองเลยครับ นี่ละ อันนี้ก็เราท่อกันครับนี่ เราความยาวท่อกันแต่ว่าอันนึงเฮ็ดแปรสองอันเฮ็ดกลมครับ มานี่ ให้เบิ่งตัวนี้ก่อนครับ มันจังสิเข้าใจครับ ไม้แปรๆนี่เฮาสิมาใส่ขอบตัวนี้ครับนี่แล่นขอบตัวนี้ กะเราความบางความหนาก็สิซ้ำ เฮาขอบปากมันนี่ครับ ซ้ำกงขอบปากมัน ไม่แปรๆมาแล่นขอบนี่ครับนี่ ไม้กลมๆสองตัวมันที่อยู่นี่ครับ มันสิแล่นข้างทางในนี่ นี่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  นี่ครับตัวหนึงที่อยู่ฝั่งนี่ตัวหนึงที่อยู่ฝั่งนี่ครับเป็นไม้สามตัวครับนี่ให้เข้าใจหลักการวิธีทำงานมันก่อนครับมันจังสิเข้าใจเวลาขอบครับพี่น้อง ครับผมอุปกรณ์ต่อไปเหล็กซี่ครับ เอาไว้ถ้าแท่งย่ำเฮาหยิบครับถ้าเฮาเอาเข็มแท่งเลยมันสิแท่งบ่เข้าพี่น้องมันหนา กะเข็มคือเก่าแหละครับ เข็มดวงละบาทสองบาทกันแล้วแต่ผู้ใดซื้อได้ถือได้แพงครับอันนี้ ราคามันบ่ตายตัวครับ มันนี้ก็ได้สีเหลืองสีหยังก็ได้ครับเป็นได้สี เบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบห้าได้เบิดแล้วแต่มักครับมันนี่ผมใส่เบอร์เก้าครับนี่เบอร์แปดเบอร์เก้าได้ครับ มันนี้เอากล้อง ถ้ามันยิบใกล้ๆครับจังที่เข้าใจบาด เอาไว้กล้องมาข้างพี่ก่อนครับ เอามาพี่น้อง เราจะพามาขอบครับนี่ครับให้เบิ่งใกล้ๆทวนครับ พี่น้องที่เข้าใจครับ นี่ ไม้กลมๆมันสิแล่นน้ำขางอันนี้ครับนี่ นี่จะอยู่สองฝั่งครับ อยู่ฝั่งนี้ไม้แปรๆสิแล่นสันนะตัวนี้ครับ นี่ครับหลักการในการขอบ เดี๋ยวเราสิพาขอบครับอันนี้สำหรับมือใหม่ เดี๋ยวสิเฮ็ดบ่เป็นครับ เอาอุปกรณ์เอาด้ายใส่เข็มคือเก่าครับ ด้ายกับตัดว่าหนึ่งคือเก่าละ เอาตัวนี้เข้ามาครับนี่ ตัวเฮาที่ขอบนี่ เฮาที่ขอบ เฮาสิเอาตัดทางนี้ก่อนครับนี่ เอาทางที่เฮาเขียนไว้นี่ขึ้นหาเจ้าของครับ นี่ เขามาหาตัวเฮาครับนี่ ไว้มาให้ใส่เจ้าของนี่ครับ พี่น้องเอาเล็กซี่ครับจ่อไว้ จ่อสิครับจ่อให้มันทะลุ นี่ จ่อไว้ช่วงนี้เดี๋ยวมาจ่อช่วงนี้ครับ มองเฮาสิหยิบครับนี่ จ่อเป็นช่วงเป็นช่วงไปพี่น้องเอาแท่งไป เฮาสิเอาห้างเอาที่ซ้ำใดก็เอาประมาณนั้นครับ ประมาณนิ้วนิ้วนึงนี่แหละครับ นิ้ว บ่แม่นนิ้วอันบ่แม่นเอานิ้วทาบจังซี่เด้นิ้วไม้บรรทัดเด้อครับ หนึ่งนิ้วครับประมาณห่างนิ้วนิ้ว ห่างระยะนิ้วไปเรื่อยๆครับพี่น้องวิธีขอบครับ สำหรับมือใหม่ นี่ครับเอาด้ายใส่เข็มครับ ด้ายกับว่านึงนี่แหละครับ คือเก่าเฮาหั่นละหรือสิตัดสั้นเรียกตัดยาวก็แล้วแต่เจ้าของเฮ็ดง่ายหมองหัน สอดเข้าไปมัดครับ มัดเป็นบ่วงหูดคือเก่าคือตอน เฮาขอบตู้นะครับขอบเอ้ยบ่แม่นขอบตู้เว้าบ่ถูก คือตอนเฮาขอบปากหั่นครับ มัดเป็นบ่วงหูดทื่อๆนี่นะบ่วง เนี่ยเนี่ยเนี่ยหูดคือบ้องข้องกระปอมเนี่ยเนี่ย หูดให้มันไหลลงทีนะ เนี่ย นี่ครับ บัดนี้พี่น้องเอาไม้มาใส่ครับ ไม้ตัวแปรๆครับนี่นี่ แปรหนาบางกับประมาณนี้แหละครับ ซุบใส่นี้ ให้มันลื่นมาทางพี่ จักหน่อยครับเพื่อมันสิได้มากบกันครับนี่มันสิมากบกันข้างนี้ครับนี่ยามเฮาเกี่ยวเวียนมานี่ครับ นี่นี่มันสิมากบกันจังซี่ครับนี่ นี่ ต้องเผื่อหัวมันไว้นำครับ เอาลื่น หมองเริ่มต้นมาทางพี่จักหน่อย เอาตัวกลมๆสองอันนะครับมาใส่ ตัวนึงอยู่นี่ครับตัวกลมๆนี่ อยู่ข้างนี้ครับ พี่น้องเราปลายมันให้มันปลายมันบางๆจักหน่อยนะครับนี่มองปลายมันนี่เราให้มันบางอย่าให้มันกลม เพื่อมันสิแนบกันสองอันมันสิได้เบิ่งงามครับ ตัวนึงเอาใส่ทั้งหลังครับก็ใส่คือกันแหละครับทั้งหน้านี่แต่ว่าให้มันไปอยู่ข้างทั้งหลังข้างทั้งพุ่น ผู้ใดเบิ่งบ่ข้ามขั้นตอนที่เข้าใจครับ ว่ามันทำงานแบบใดไหมคันเข้าใจการทำงานมาแล้วก็เฮ็ดไปได้ครับพี่น้อง หยิบไปได้ก็หยิบไปได้เบิด บ่ได้เอาตามสูตรผมเป๊ะๆก็ได้ครับ ว่าแต่มันอยู่หลักการมันให้มันอยู่ครับ นี่ครับแนบใส่กันที่ แนบใส่กันแล้ว พี่น้องดึงหูดตัวนี้เข้าครับนี่ ดึงหูดตัวนี้เข้ามันชัด บ่น้อถ่ายนี่เนาะ ชัดแน่บ่ชัดแน่ก็เข้าใจจังใดก็คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผมก็พยายามสิเฮ็ดให้เบิ่งให้มันชัดนั่นล่ะ มันถ่ายยากยากครับถ่ายอันนี้แต่ถ่ายมาถ่ายอันนี้ล่ะถ่ายยากกว่าหมู่ ถ่ายเทื่อที่สองเด้ครับนี่ พี่น้อง มัดแล้วพี่น้องก็ เนี่ยลืมบอก ก็เอาเข็มเสียบเข้าไปที่เก่าครับนี่ ดึงเชือกมาหั่งเจ้าของแล้วก็เอาเข็มเสียบเข้าไปหู้เก่านี่ครับ เฮ็ดคือเฮาขอบขอบปากตุ้มนะครับดึงไป คือกันเลยครับนี่มันเป็นบ่วงตรงโมงอยู่นี่ เอาเข็มกลับขึ้นมาสอดใส่นี่ครับ นี่สอดใส่นี่ก็ดึงบัดนี่ นี่ นี่ครับ ดึงปั๊บมัดคันมันบ่เป็นตะยั่วอีกรอบนึง สามรอบครับอันที่แรก ตอนเขาเริ่มต้นก็สอดไปคือเก่าครับ สอดไป อืมมันเป็นบ่วงตรงโมงอยู่นี่เห็นบ่นี่ บ่วงมันนี่ เข็มสอดกลับขึ้นมาครับ นั่น อืมมันจะเป็นที่ ตัวนี้ให้มันลื่นไปจังซี่ครับนี่ แต่ก็บ่ต้องให้มันลื่นไปหลายก็ดอก ประมาณกะว่ามันสิทับกันมันบ่เป็นหยังหรอกครับลื่นไปหน่อยไปหลายก็เฮาตัดออกเอา สำหรับมือใหม่มันสิเฮ็ดยาก เอา นี่ครับเฮ็ดจังซี่ ดึงให้มันแน่นเด้อครับตัวแรกนี่ ดึงให้มันอยู่เขาก่อน ได้จังซี่ครับมันอยู่จังซี่ล่ะนี่รูปลักษณะของมันวันนี้เราก็มาลงตัวที่สองครับ ตัวที่สองเขาเอาเหล็กซี่แท่งไว้แล้วนี่ ผมบอกแท่งไว้แล้วว่าห่างกันนิ้วนึง ประมาณนี้ครับ พี่น้องก็แง่เข็มไปข้างผุ่นครับโอ้แง่ไปข้างผุ่นมันเป็นบ่วงตรงโมงคือเก่าครับนี่ เขาก็สอดแค่นี้ครับอันนี้เขาจะเฮ็ดเวียนมาทางซ้ายเด้อครับนี่ซ้ายมือผมนี่อันนี้ทางขวาครับถือเข็มอยู่นี่ อันนี้แบบพี่น้องเบิ่งทางหน้า พี่น้องก็เฮ็ดคือผมเลยครับ เขาสิเวียนมาทางซ้ายครับตอนเขาขอบปากเขาสิเวียนไปทางขวา ก็เฮ็ดคือกันครับแต่ว่าเห็นเป็นบ่วงคือกันนี่ เห็นบ่นี่มันเป็นที่แล้วก็สอดเข้าไปอีกครับ ถอดปั๊บเข้าไป นั่น ต่อไปมันเป็นบ่วงตรงมงอยู่เอาเข็มแดกลงไปในนี่ครับนี่หูตรงมงมันนี่ดึงขึ้นมาหาเจ้าของครับนี่นี่มันจะเป็นที่ครับนี่ นี่ นี่อันนี้ขอบปากยังก็ได้ปากคองปาก กระตาปาก ไส้ปากยังได้เบิดครับแต่ว่าตัวนี้ให้มันอยู่กลางเด้อครับนี่พยายามพลิกให้มันอยู่กลาง นี่พี่น้องดึงเขามันที่ฮัดเขาครับเฮ็ดเงียนแนวนี้มันที่ฮัดเขาเรื่อยๆครับ บัดนี้พี่น้องยักไว้ครับ ยักกะสอดสอดเข้าไปในตัวนี้ครับออกมาทางพี่ครับเข็ม นี่นี่ครับมันที่มามัดใส่กับตัวนี้ครับ นี่อยู่ครับปอหนึ่งอยู่แล้วนี่ นี่ ตัวนี้พี่น้องบังคับให้มันไปน้ำน้ำคางตัวนี้เรื่อยๆครับนี่ไม่กลมๆนี่ให้มันอยู่น้ำคางตัวนี้ ไปเรื่อยๆครับจนอ้อมจนมาจอดกันมองเก้าพี่ละทั้งนี้ก็ให้มันบังคับให้มันอยู่สันทั้งนี้มันก็ แล่นไปคือกันครับตัวนี้ครับนี่ตัวทั้งฟังทั้งนี้ มันสิไปคือกันครับพี่น้องเข้าใจครับตามตัว มันเขากับเพชรปอไหมครับ ปอที่เขาแง่ไว้ล่ะหันผู้ใดบ่แง่ก็ได้ครับหันมือแข็ง เข็มแท่งเขาเลยครับแต่ว่าของผมแท่งบ่ได้ได้ใหม่มันหนา บ่ได้เฮ็ดตอกบางเด้ครับ นี่พี่น้องดึงเข้ามา ดึงเข้ามาแล้วพี่น้องก็ แทงแทงเข้าไปอีกครับนะ นะ แทงเข้าไปนะมันเป็นบ่วงตรงมงอยู่เอาเข็มเสียบลงไปครับ เข็มเสียบลงไป เสียบลงไปดึงมาหาเจ้าของทั้งเจ้าของพี่ครับ ดึงเขาเลยครับมันสิฮัดเขาเองมันนี่ นี่ นี่ นี่มันจะเป็นเป็นเงื่อนฮัดเขาครับฮัดจนแตกก็ได้ครับนี่เงื่อนตัวนี้ นี่ พี่น้อง เอาเบิ้งไปเรื่อยๆ เฮ็ดให้เบิ้งจักสองสามเปาะมันสิเข้าใจครับ ย่ำยักก็เอามาสอดเท่านี้ครับนี่เอาเข็มสอดเท่านี้ดึงมาหาเจ้าของคือเก่าครับ โอ้ตัวนี้เลยหลุดออก นี่นี่ มัดเขานี้ครับอยู่แล้วครับนี่ปอนี่ ตัวต่อมากับพี่น้องก็คมตัวนี้ลงเรื่อยๆครับยิบไปก็คมไปยิบไปก็คมไปตัวใดมันออกไกลหลายก็เอามือตูดเขาครับตูดเขาจับไว้เอามือนี่จับไว้น้ำนี่ นี่ครับมันเป็นซี่ครับ มันขึ้นว่ามันคือบ่อแกงแท้วะ นี่พี่น้องพี่น้องก็เอาเข็มแย่เขาลงไปอีกครับ คือแย่บ่เข้าบาด พี่น้องขันแย่บ่ถือหูบ่เข้าได้ครับมันแข็ง นี่พี่น้องเอา ถอดไปทั้งพุ่นแล้วมันเป็นบ่วงตรงมงอยู่เอาเข็มสอดก็ขึ้นมาครับนี่สอดใช่นี่ นี่ครับนี่ได้เทียนึงแล้วอีกเทียที่สองครับเทียสองก็สอดไปข้างหน้าคือเก่าครับ นี่ถอดไป ถอดไปดึงไปครับน่ะมันเป็นบ่วงตรงมงอยู่คือเก่าครับสอดลงมาอีกครับ นี่ ปั๊บพี่น้องดึงเลยครับบัดนี้มันเป็นที่เราดึงเลยนี่ ขันเบิ้งซ่าๆเบิ้งบ่ขามพี่น้องที่เข้าใจครับวิธีขอบขอบอันนี้เป็นเฮ็ดเป็นเบิดบาดนี่ขอบกระตากระตูกระ ป้องกระแป้งยังขอบได้เบิดครับ นี่ พี่น้องก็มันยักคือเอาครับอย่าลืมยักเด้อนี่ยักขันมันขาดปอนี่มันก็สิขาดแต่ปอนี่ครับขันเฮายักไว้ขันเฮาบ่ยักไว้มันสิขาดมันสิไหลออกไปเรื่อยครับ เฮาต้องยักทุกขอครับ นี่ พี่น้องยักไว้ครับ เอา เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ แจ้งบ่แจ้งปานใดก็ จังคอมเมนต์ไว้เอาแต่ว่าก็สิพอเห็นอยู่นะผมว่า เอาผมก็สิหยิบไปเรื่อยๆครับบัดนี้ พี่น้องหยิบไปจังซี่บัดนี้ใกล้สิแล้วผมสิมาบอกวิธีจอดตรงมองทางนี้ครับ หยิบไปครับหยิบไปจังซี่ละอันนี้ก็โคมลงเรื่อยๆครับนี่ ผมจัดลงมาให้มันอยู่ในตลอดนี่ครับตัวนี้ให้มันแล่นน้ำตัวนี้ตลอดตัวนี้ก็ให้มันแล่นสันตลอดครับ เฮ็ดบ่ยากครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เฮาเทสมาใกล้สิจอดกันแล้วครับพี่น้องตัดออกครับนี่ ตัดอันชุ่มมันเหลือนี่ครับตัดออกตัดกาว่าให้มันทับสนพอดีครับตัดออกเลยครับนี่ เอามีดเอากรรไกรยังตัดก็ได้ครับนี่ ปาดปาดทีครับ นี่ ตัดออกครับนี่ มีดปาดแล้วก็หักตับออกรถครับ อันบ่มีกรรไกรหรือที่กรรไกรหนีบกลับก็ได้ครับตัดออก อันนี้ก็ตัดครับสองอันนี่ นี่ มีดหั่นๆแล้วก็บีแป๊กออกเลย นี่ครับ พี่น้องได้จังซี่แล้ว พี่น้องก็จับมันใส่กันครับนี่นี่ให้มันเป็นจังซี่ครับนี่ท้องโตมันชนกัน โตแปรๆทั้งเทิงนี่ก็ให้มันทับกันครับนี่เดี๋ยวทั้งใดทับก็ได้เบิดนี่ ทับเขาฮัดเขาครับนี่ นี่ หนีบเขาเลยครับบาดนี้ เดี๋ยวผมจัดขางนี้ก่อน ที่บ่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ไปทั่วทีบบ่ได้เด้ นี่พี่น้อง จับมันเข้ากันที่ครับหยิบครับบาดนี้ หยิบใส่กันเลยครับสนหัวมัน นี่ครับ เทคนิคมันมีประมาณนี้ครับ บ่ได้ยาก มือใหม่ก็เฮ็ดเป็นครับ คันเบิ่งละเอียด คันเบิ่งบ่ละเอียดบ่เป็นครับ ผู้ใดเรียนรัดก็บ่เฮ็ดบ่เป็นครับเรียนบ่จบหลักสูตร บ่ได้ใบประกาศพี่น้อง นี่ผู้ใดอยากได้ใบประกาศต้องเรียนให้มันจบ คันบ่จบบ่ได้ครับนี่ทั้งหลังมันก็คือกันครับนี่เห็นบ่นี่มันทับกันตัวนี้เราก็เอาทับกันครับ เข้าใจง่ายๆ เดี๋ยวฮอดยามใส่ผมสิพาไปใส่ น้องก็แหย่ไปคือเก่าครับนี่เห็นบ่นี่จำได้บ่นี่มันเป็นบ่วงตรงมงอยู่สอดลงมาครับ นั่นมันเป็นจังซี่สอดไปอีกครับนี่ นั่น เป็นบ่วงตรงมงอยู่ก็สอดลงมาคือเก่าครับ นั่น หูดเข้าบาดนี่ครับตัวนี้มันเป็นเงื่อนที่มันหูดได้ครับนี่ นั่น นั่นเดี๋ยวเนียนทำได้ครับดึงจนแตกก็เลยครับนี่ผมดึงเห็นบ่นี่นี่ นี่ดึงจนแตกครับเงื่อนตัวนี้ ยักไว้มัดไว้ครับนี่ มัดตัวนี้ไว้ นั่นตัวนี้นี่นี่ ที่ตัดออกก็ตัดออกบ่ตัดออกก็ยิบตื้มอีกก็ได้ครับนี่ นี่ผมสิยิบตื้มเข้าไปเลยครับนี่ให้มันแน่นหนาถาวรตื้มไปเลยครับ อันสั้นก็สิตัดเพียงนี้ก็ได้ครับนี่ ไม่ยาก นี่เอายิบตื้มเข้าไปเลย แน่นหนาเลยถาวรเข้าไปตื้มกันครับนั่น มืดแน่จังน้อยเด้อพี่น้องฝนสิตก นี่ครับ เปิดไฟเบิ่งเอาครับยามเฮาเบิ่ง จังบ่มืด นั่นอันนี้ก็มัดไว้คือเก่าครับนี่ปอนี่ มันบ่เฮามัดเขามันก็สิหูดเขาครับ แน่นติ๊กบาดนี่ นั่นมัดไว้บาดนี้อันสุดท้ายก็มามัดใส่ตัวนี้ครับนี่ แง่ไปคือเก่าครับให้มันเชื่อมกันปั๊บ มาสอดใส่บ่วงมันนี้ นั่นแง่ไปอีกรอบสอง สอดใส่บ่วงตรงมงมันนี้คือเก่าครับนี่ นั่น มัดยักทางนี้ไว้ครับ หนึ่งรอบ ปึ๊บมันยักไทยทางนี้ครับบาดมัดเลยครับให้มันอยู่เลยบาด นั่นพี่น้อง แล้วแล้วครับจบครับหลักสูตรนี่ ปาดทิมครับปาดออกนั่น เสร็จสิ้นครับขอบขันขอบเลยที่นี่มันโยนไปมันก็บ่แตกบ่หลุดออกครับนี่ นี่พัดวี่ไปเฮ็ดพัดวี่ก็ได้ครับ เอาวันนี้สิไปสรุปให้ครับบาดนี้ต่อไปเฮาสิพาเฮ็ดหยังครับ มาพี่น้อง มาสรุปคลิปเฮาครับ นี่ครับ หลังจากเฮาขอบได้เฮาก็สิได้แบบนี้ครับ ผู้ใดขอบอันนี้ได้ ก็ไปขอบหวดขอบม้วยขอบปากตุ้มก็อันเดียวกันครับลายเดียวกันครับ ผู้ใดขอบปากตุ้มไปแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้ก็บ่ยากครับคันเบิ่งบ่ลัดขั้นตอน อันเดียวกันพี่น้อง ขอบตุ้มใหญ่ตุ้มน้อยจังซี่ก็แม่นเบิดนี่นี่ ขอบอันเดียวกันครับ นี่ขอบปากขอบนี่ก็อันเดียวกันครับ วิธีเดียวกันครับ พี่น้องเฮ็ดเป็นแล้วก็สิเฮ็ดไปได้หลายแนวครับบัดนี้คันขอบเป็นแล้ว บัดนี้ คลิปต่อไปครับ นี่สรุปให้พี่น้องคลิปต่อไปเฮาสิพาพี่น้องเอาอันนี้มาใส่ครับนี่ นี่ เอานี่ใส่นี้ครับเดี๋ยวสิบอกวิธีมัดครับมันจังสิอยู่ อันสิให้มัดเองเลยก็มือใหม่สิเฮ็ดบ่เป็นนะนะเฮาสิคลิปต่อไปเฮาสิประกอบอันนี้ครับประกอบอันนี้ ครับแล้วก็สิพาแต่งหูง่ามัน ไปตามลำดับครับใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องอดเอาครับ ผู้ใดเฮ็ด มานำก้นกะ ไล่บ่ได้ส่ำใดกะคอมเมนต์ไว้ให้ผมเบิ่งนำว่าเฮ็ดนำได้บ่ครับ ครับผม อันนี้ก็พ้อกันคลิปใหม่ครับคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ